เลย
สวัสดีครับพี่น้องพบกับอีกคลิปหนึ่งครับผม
ไปเข้ากล้องดู
หลังจากไปแย่ไข่มดแดงมาครับผม
เอากล้องดู
ไข่มดแดงกำลังเลือกอยู่ครับเดี๋ยวก่อนเขาจะไปกินไข่มดแดง
ไปเข้ากล้องดูเลย
นี่ครับพี่น้อง
นี่เขาบอกให้ไปคุยข้างนี้เป็นบอก
ลาบปลายังวะ
ลาบ ปลาตะเพียน
ลาปลาตะเพียน
โอ้ลาบปลาตะเพียนพี่น้อง ที่เมืองมันจะแสบคือเพิ่นบาบ่ โอ้ย
คนดึง
นี่พี่น้องเอาหมูอันที่มือ
ลองชิมเบิ่งเนาะ
ชิมเบิ้งชิมเบิ้ง
อันนี้ก็ น่าจะแนวจวดเหมือนกันเนี่ยแนวแซ่บอยู่
แซ่บปะ
กล้องแล้วเอากล้องเขา
มันจะกรอบๆแบบ
มันเหมือนหมูกรอบ
นี่ใส่ไข่มดแดงด้วยนะมันจะออกแบบ เปรี้ยวๆมันๆนะ
มันแม่น
เรียกอะไรอะ ปลา
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
ตะเพียนทอดแล้วก็
แซ่บจริงพี่น้อง
ทอด
มาลาบ
ทอดเก็ดได้พ่อ
แล้วกรอบเกล็ดด้วย
เบิ้งเสียเปียกที่พี่น้องมีแง่ไข่มดแดงมาเฮียเต็มหัวอยู่เนี่ย
อะไร
หวานกับพ้องกัน
อะไร มึงสิไล่พอมึงออกกล้อง
ขออนุญาตเลยพี่น้องมันแซ่บแห้งเอาไปม้วนม้วน
อยากเอากล้องเขาเฉยๆอ่ะ
พี่น้อง
นานๆได้ชิมดีนะครับ
ไอ้กระเทียม
ครับผม
มดแดงนี่ไปหาเองด้วย
แม่นครับ หากินยากด้วยครับ ต้องมากินฮอด
อร่อยอันนี้
เกียรติเว้พี่ครับ แซ่บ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 
อร่อย อันนี้ต้อง
อร่อย
เมนูนี้ต้องไปสุรินทร์แล้วต้องไปสุรินทร์ด้วยเมนูนี้
ไม่มีปลา
เฮ้ยปลาไม่ใช่ปัญหา
แซ่บเนาะ คำนี้พักนี่แซ่บครับ
ไปทำ
ต้องปลาตะเพียนนี่นะถ้าปลาอื่นไม่อร่อย
มี
ปลาตะเพียนปลาขาวพวกเนี้ย
มันลมฝนเลยว่ะวันนี้
เอาแล้วก้างไม่ได้เอาออกก็สับๆเลยใช่ไหม
เอาสแลมมาปิดไหมสแลมมาปิดไหม
มันจะเป็นกรอบๆอ่ะ
เอาสแลมปิดข้างหนึ่งก่อนนะ
กรอบแห้งพี่น้อง
เหรอ แล้วใส่เกล็ดด้วยเหรอ
นี่เขามันก็กรอบๆไง
นี่ครับ
อ๋อ นี่ที่กรอบๆนี่เพราะเอาเกล็ดมาทอด
เกล็ดมันใส่ใช่
มาแยกแล้วทอดต่างหากด้วยว่า
แม่นบ่
นี่ไงเขาทำอยู่อร่อยครับอร่อยนี่หลักสูตรเลยเนี่ยไอ้สูตรหลักเลย
อร่อยปะ จริงเลย
โคราชบ้านเองค่ะ
สูตรอันนี้สูตรโคราชสูตรโคราช
โคราชบ้านเองค่ะ
เอาที่มาเบิ่งนี่
เบื้องพี่น้องนี่
นี่เขาเอาเกล็ดเขาไม่ทิ้งนะครับเนี่ยนี่ได้เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เก็ตยังเก็ตยัง
เนี่ยเกล็ดปลา
ปลาอะไร
เกล็ดปลาอะไรนะ
ตะเพียน
ปลาตะเพียนนี่แหละ
อ๋อ
พูดสี่รอบแล้ว
เนี่ยมันจะนัวเหรอ
โอ้หมดแดงกัดพี่น้อง
มันกรอบวะ
ฟังเสียงยำฟังเสียงยำเขมรยำจังซี่แหละครับดังกรอบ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 จังซี่พี่น้อง เขมรยำครับผม เสียบแห้งครับผม
อร่อย
เอาคุยไป
ก็ อันนี้ วันนี้ก็เมนูนี้ก็คือปรุงจากแม่บ้านและแม่ครัวครับชาวโคราชเลยวันนี้ เมนูเด็ดเลย
โอ้ยตอนนี้
ก็เรา
ลองชิมพูดหน่อยนี่
ก็ เขาทำให้เราชิมแล้วก็เราก็มารีวิวว่า
เดี๋ยววันไหนจะไปหาดูดอกไม้กับเขาอยู่
มันรสชาติเป็นยังไงครับนี่ร้านเจ๊นิดหน่อยที่เกตเวย์เนาะ
เพราะมันพูดมามันจะไป
เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่
เกตเวย์ครับก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ย
ว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมดก่อน
ก๋วยเตี๋ยวหมดก็เลยไปหาแย่ไข่มดแดงแล้วก็พอดี
โอ้ดอกกระเจียว
ไปหวานปลามาได้ก็เลยไปทำเมนูนี้นะครับเมนูนี้ก็
อุ้ย
แถวกรุงเทพหรือปากการก็หากินยากอยู่
เมนูอะไรเรียก
จะไปนี่
ยำ ลาบ ปลา ตะเพียนใส่ไข่ใส่มดแดง
ปลาตะเพียนขาว ใช่ค่ะ
แซ่บ โอ้นี่ห่อนห่อนห่อนแซ่บบ่ประมวล
ถ้ามีพริกลูกโดดมาหน่อยนี่จะจวดเลย
จวดเลย
ใช่ไหม
แน่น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 
ถ้าแบบออกแนวอีกนิดนึงก็จะต้องใส่พริก ลูกโดดอย่างเงี้ย
หากินยาก
ใช่
ข้าวคั่ว
หากินยากดิพี่น้อง
เออไม่ใช่ข้าวคั่วพริก
ต้องมากินหอดเกียรตินี่ครับ
พริกไทยเหรอ
ไม่ใช่
จังจะได้กิน
พริกป่นน่ะ
อืม
ทั้งเสียงหย่ำพี่น้อง
ใช่
แซ่บครับ แซ่บปะ
อร่อยนะอร่อยนะอร่อยนะ
กินน้ำด้วยนะเดี๋ยวตัดก่อน
ล
อร่อยครับอร่อยอันนี้ไม่ได้ยอครับอร่อยจริงๆครับ เพราะว่าผม วันที่ สิงหานี่ผม ซื้อตัวไปแล้วต้องมีเมนูนี้ที่สุรินทร์แล้ว ไม่ได้เลยต้องมีเมนูนี้แล้ว
นี่ กับแก้มเลยประมวล นี่ครับกับแก้มสั้นดีเลยครับสำหรับคนสำหรับ
แนวจวดเลยแนวจวดได้เลย
แนวหมักของจวดๆนะครับ
อืม
มันจะเป็นของ แห้งๆกึ่งแห้งกึ่งน้ำไหมครับเนี่ย
เหมือนออเดิร์ฟกินกับพวกเหมือนก็กินแบบนะกับแกล้มได้เลย
ลาบปลาตะเพียนแต่ผมไม่เคยกินจังสี่นะครับผมเคยกินแบบเปียกๆไม่มีน้ำอันนี้มันแห้งๆ
อันนี้คือเขาทำทั้งหมดเลยทุกอย่างทั้งกระดูกทั้งอะไรเขาสับเขานี่หมดเลยเขาไม่ได้ทิ้งเลยครับเขาไม่ได้คัดแยกออกนะ
แม่นครับ
ขนาดเปลือกไอ เกล็ดเขายังขอดเกล็ดแล้วก็เอามาทอดแล้วก็ มาใส่ทีหลังด้วย
นี่ครับ ต้องมากินไก่ถึง
มาแล้ว
ฮอดเกียรติเลยครับ
เกตเวย์ครับเกตเวย์
ว่าสิมากินก๋วยเตี๋ยวไก่ละมื้อนี้โทรมาสั่งไว้แต่ยังมาเช้ายังดีมาฮอดว่าเมิดว่าซั่นพี่น้อง
ก็
กันละ
รสชาตินี้
มันกัดหลานอยู่เหรอ
แซ่บ
อร่อยอร่อย
แซ่บดิ
คิดถึง
มันกัดอ่ะ
ร้านหนึ่งที่ร้านปอโภชนาอยู่สุรการเลย อันนั้นก็ทำลาบปลาตะเพียนอร่อยมาก
ฮะ
ใช่แต่ว่าเขา
ให้
เอ้ยมันกัดโคกเหรอ
เลิกขายแล้ว
เมนูเนี่ยขึ้นห้างได้เลยเนี่ยคือ
เอ้ยมันก็อยากกินน้ำคนนั่นแหละ
ได้นี่ได้เลยเนี่ย
เข้าร้านอาหารได้เลยนะเนี่ย
ได้นี่
เนี่ย
เนี่ย ราคาไม่ต่ำกว่า200-300ครับ
ใช่ครับแต่มื้อนี้ครับผมมากินฟรีครับ มา
เน้นมีเน้นด้วย
<laughs> ฟรีครับ
ของหายากราคาก็จะแพงหน่อย
ฟรี ครับผม
อร่อยใช่ล่ะ
นี่ครับ โทรมาว่าอยู่มากินก๋วยเตี๋ยวไก่ครับมาหอดว่าเมิดว่าซันพี่น้องโอ้ยขับรถมาหอดตั้งแต่สมุทรปราการมาครับ
ตอนแรกกะจะมาพากันมารีวิว ขนมจีนเอ้ยก๋วยเตี๋ยวไก่มาละ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มาละ ครับผม
ใส่ตีนไก่นัวๆแซ่บๆขายดีจัดหมดแต่บ่ายโมงแล้ว
แมนครับผม เอา ใช่ครับผม โทรมาอุตส่าห์โทรมาสั่งไว้เนาะ
เดี๋ยว โทรมาล็อกเลยโทรล็อกแต่
แมนครับ
ก่อนวันในงานอาทิตย์ที่แล้วล็อกแต่อาทิตย์แล้ว
ว่าจะมาวันที่1เนาะ
แมน
มาหอดบัตรบ่ได้กิน
มาได้กิน
โอ้เสียลมณ์พี่น้อง
เลยต้องพากันไปเอี่ยขมแดงมาเนี่ย
ครับผมนี่เฮียเปียกเตรียมเสียอยู่นี่ครับ
นะ
อาทิตย์หน้ากับพากันมาตีนิ้วอย่างนี้เลย
นี่ครับเสียปี3นี่ครับเฮียเปียกอยู่นี่เห็นบ่นี่
ก็มาอยู่ได้อยู่แบบประมาณแบบไม่อยู่ที่เรียกอะไรอ่ะ
มันวิวมันโล่งดี
บรรยากาศริมทางไม่มี
มันโล่งดีครับมันไม่ได้อยู่ชุมชนครับ
ชุมชนนะครับเป็นแบบ ที่ถนนนะครับมาแบบ
หันกล่องมา
นี่ครับ
ไม่ค่อยมีใครนะเรียกเส้นอะไรนะเรียกเส้นอะไรนะ
เส้น331ครับ
331
31ที่จะไปกระบินใช่ไหม
กบินค่ะสนามชัยเขต
ครับ
อ๋อที่จะไป
แยก ปราจีนเลยครับ
ไปปาจีน
<laughs> ปาจีน
เขาหินซ้อน
คุ้นๆอยู่เส้นนี้
ครับผม
304 อ่ะ
เอาเขาที่ซ้อนที่ออกไปนั่นน่ะนะ
ใช่ค่ะ
แมนครับ
ที่ออกไป ไอเขาใหญ่ไป
วัด ไปวัดอันนั้นน่ะ
อะไรนะ เขาไปม้า
ทั้งพี่น้อง
ใช่ไหมเส้นนี้เส้นเดียวกันไหม
โอ้
ใช่ค่ะ
ห่อนห่อนวสัน ผมว่า
อ๋อวัดใช่ไหมโอ้ยเขาไม่ให้เข้าแล้ว
ครับครับครับ ครับ
แล้ว
มันกินไม่ได้หรอก
อืม
แต่ว่า
ฟังเสียงหย่ำหมดพี่น้อง
อันนี้คือกิน
เอาโควิดมาหลวงพ่อ
10 นาทีนะต้องให้10 นาที
อืม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมประมวล แจ๋ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
แบบแห้ง
พริกสด
ไม่มี ชายมันเอาทิ้งหมดแล้ว
อ๋อเหรอ
หากินยากครับ ลาบปลาตะเพียนครับหนังปลาตะเพียนทอดกรอบแต่ก็เห็นยังไงครับหูแต่มันเสียบครับ
มีแต่ใบอะพี่นิด
เออเอาไม่เอา
กินครับแนวจวดๆเนี่ยโอ้ยเขาทาเป็นตะไนครับ อันนั้นผมเคยกินแต่ลาบน้ำไหมครับ
ค่อยกลัวเจ้ากินไม่ได้ไงค่อยก็เลยไม่ใส่
อืม
อันนี้บ่เคยกินลาบแบบแห้งๆคือยัง
ชอบพริกชอบพริกชอบพริก
ที่แรกผมว่าเราลาบอันยังวะหมูกรอบมันยังวะ อัน หนังหมูให้กินบ่แม่นครับ
อืม
คล้ายๆอะไรแคบหมูเนาะ
หาย เหมือนลาบแคบหมูอ่ะ
คล้ายๆแคบ แม่นครับแต่บ่แม่น สอบถามแล้วว่าหนังปลาตะเพียน
อันนี้ใส่อะไรบ้าง
เครื่องลาบแหละ
ข้าว
ใส่ใจครับ
อ๋อ ก็คือ เครื่องปรุงครับเหมือนลาบเลย
แต่เสริมอันนี้มาคือ
เสริม
อะไรนะ
มันถือเป็นรสชาติสีป่ะมันแซ่บไหม
ต้นขาอ่อน
ไม่ใช่หัวมันอ่ะ
หัว
หัวแล้วก็หั่นบาง
บางๆแล้วมาผัดคั่วเลยผัดด้วยกันเลยขาอ่อนใช่ไหม
แซ่บครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ้งพี่น้อง
อ๋อเหมือนทำลาบปกติแต่ว่าเพิ่มแค่หัวข่า
เห็นบ่ จะเราใส่ยังเนี่ย
ซอยแล้วก็คั่วครับคั่ว
หูแต่มันแซ่บ
แล้วใส่ใบนี้ด้วยนะ ใบอะไรหอม
มะกรูด
มะกรูดใบมะกรูดลาบไม่ใส่ไม่เหรอ
ใส่เนี่ย
ใส่
ใส่
เบิ้งพี่น้อง
เนี่ยก็ใส่
กินแล้ว
อันนี้เขาขัวแห้งใส่
ปันประมวลไม่ใส่ดิ ลาบนะก็ใส่ใบอันนึงใบหยิกๆ
ครับ
ไอ้
ปลาเพี้ยน
กินนะกินด้วยกันนะกินด้วยกันเลย
ใจแม่เป้ง
ก็เป็นมีมั้ง
เออนั่นแหละใส่ใบนั้นน่ะ
อ๋อสาระแหน่
ถ้ามันกรอบ
เขาไม่ใส่ใบนี้เขาใส่ใบนั้นน่ะ
กรอบแห้ง กรอบครับพี่น้อง
แล้วขออนุญาตชิมแบบนัวๆคักๆก่อนนะ
แซ่บครับ พี่เลย อย่าลืมขันอยากกินก็อย่าลืมแบร้านก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวไก่
อืม
เลยมีความเกลียดเลยไปตั้งเกาหินสอนมาประมาณจาก 2-3 โลเนี่ยแหละครับ
อร่อยครับ
อยู่ติดถนนเลยครับ
มีป้ายบอก
มีป้ายบอกอยู่ครับข้างทางครับเมื่อนี้ผมโทรสั่งไว้แล้วว่าอย่ามากิน มาหอดบาเหมือด ก็เลยได้ไปหาแง่ไข่มดแดงครับ
ตื่นแต่เช้าเลยผมอะ
แม่นครับนี่ครับเสียเปียกอยู่นี่มดแดงกัดข้อแดงยังคืนอยู่พี่หลัง
เปียกเลยเสื้อเปียกเลย
เสียเปียกวะมดแดงกัด
อืม
แม่นเลย
แสบแผลหมดเลย
ใช่ปะ
แต่ก็ถือว่าคุ้มครับคุ้มค่าครับรสชาตินี้
ใช่
อร่อย
เพราะเรา
รอเมนูต่อไป
มาเราบ่ได้กินแต่ไข่มดแดงครับแต่กินหอดลาบปลาตะเพียนครับ
แมน
ลาบปลาตะเพียนสูตรนี่ผมไม่เคยกินอีหลีครับ ผมเคยกินแต่แบบลาบมีน้ำเป็นเปียกๆอันนี้เราลาบแห้งให้กินไหม
ลาบแห้งลาบแห้ง
กินเข้าไปจะเป็นกรอบๆสำหรับคนมักจวดนี่โอ้ยกับแก้มเลยจริงๆพี่น้องบ่าวเทพกับมักจวดด้วยกัน เดี๋ยวอย่าไปจวดจังเลยนี่แหละ
ตัวพ่อเดี๋ยวไปตรวจในห้องน้ำได้จักหน่อยนะ
ครับผม นี่แหละครับผมผู้สาวแซวผู้สาวแซวผู้สาวบ่าวเทพนี่แหละครับผม <laughs> นี่แหละครับผมเดี๋ยวมื้อหน้ายีมาให้เป็นรีวิวให้อีกจักคลิปครับผม
เดี๋ยวหาเมนู
FC ถามหา
แบบแปลกๆ
ครับผม
มาให้มาลอง
นี่เมนูแปลกสุดแล้วครับผมไม่เคยกินอีหลีนี่
อาจจะมีแปลกกว่านี้หน่อย
โอ้แปลกจังเลย
เดี๋ยวสายเขมรจะเอาไปจัดให้
นะ
เดี๋ยวไปจัดที่นี่แหละ
ต้องจัดนะ ต้องจัดนะ
อยากรีวิวอย่างหนึ่งอยู่นะคะ
ก็
นี่
ถ้าใครสนใจเมนูอย่างนี้นะครับหรือว่า
ไปงาน
ให้ทักในไลน์ใน อะไรนะใน YouTube
เทพทั่วไทย
ในคอมเมนต์ใน YouTube ได้เลยครับว่าอยากได้เมนูอยากได้สูตรอยากได้อะไรเงี้ยว่าต้องเครื่องปรุงอะไรเท่าไหร่อะไรประมาณยังไงหรือว่า
เอาไปทำขายได้เลยอ่ะ
มีอะไรบ้างขั้นตอนการทำยังไงครับก็คอมเมนต์ได้
โอ้ห่อน
ไม่หวงไม่หวง
เลยนะครับเพราะว่าเรา
เอาไปทำขายได้เลย
ไม่หวงสูตร
แมนครับผม
เราไว้ทำกินเองที่บ้านเผื่อมีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องปรุงอะไรเงี้ยก็หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปครับ
แมนครับผม
เพราะว่าหลักสูตรสูตรของการ ทานลาบแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันเราอาจจะลองทำอะไรแปลกๆใหม่ๆมาให้ได้ชิมกันหรือว่าเราอยากลองชิมดูก็ลองได้ครับว่าอร่อยจริงหรือเปล่าอย่างที่แอดเทพอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าว่าอร่อย
ครับผม แมนครับ
ลองดูครับพี่น้อง
ได้กินมื้อแรกเอาคำสุดท้ายประมวลก่อนปิดคลิปครับกินน้ำกันพี่น้องนี่แหละครับประธานผมพี่น้องมากินกันครับ
อ่ะ โอเคครับมาครับ
ครับครับ
แต่ถ้าไม่กินได้อยู่สุรินทร์แต่ต้องมี
ครับ
ยกสองนิ้วเลย
คนสับ
เอาอยู่แล้วครับผม
ใส่นี่ไม่ต้องกลัว
จากไหนคลิปเนี่ย จำดีแล้วครับผม
จะให้รีวิวอะไรอ่ะนะเทพ
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ